โอเค
ส่งสัญญาณ
พูดพูดเลย
พูดเลยเดี๋ยวมันจะตัดเสียงหายไป นี่นะครับ Shino01 นะครับ เป็นตัวต้นแบบนะครับ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก น้องชายกับผมนะครับ น้องชายของผมเรียนจบวิศวกรโยธา <laughs> อ่ะดูนี่ก่อน ผมยังไม่จบ โอเค โอ้ข้างหลังมืดครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ชื่อ Shino01 ครับ จะมืดนิดหนึ่ง โอเคนะครับ ทำงาน จะปิดไปทำไมวะ
เอาออกมากินเนาะ
โอเค มีไฟฉายด้วยนะครับ
เดินหน้า
เดินหน้าครับ
เลี้ยว
ถอยหลัง
หลัง
โอเค สวยงามครับ
เลี้ยวอ๋อ เลี้ยวไม่ได้
ตรงหน้ากันครับ โอเค ชก เฮ้ยจ่อจ่อ โอ้ย เป็นขบวนท่าที่ บัวขาวต้องพังงะนะครับ โอเคครับ เดินหน้า โอเค Shino ครับ ยอดมากครับ เปิดไฟเลยครับแอน เราจะดู body กับการขยับมันแบบตรงสว่างนะครับ โอเค Shino เปิดไฟฉายดิ โอ้โห นี่ไอรอนแมนชัดๆนะ
เรา
ปิดไฟฉาย
สั่งการ
เปิดไปงั้นแหละ โอเค หมุนครับ หมุนตัวหน่อย
ตัว
โชว์ตัวหน่อย เบรกถอยหลัง ครับ โอ้ ใจเย็น ยังไม่คล่องนะครับ ขับหุ่นยนต์นะครับ โอเค ลงข้างหน้าก่อนก็ได้
อย่าบอกว่าติด
ชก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  เออ ครับ
โอเคโอเค
เอามาคัดคู่ดิ เอาคัดคู่ดิ ฮึชนี่ อาจจะบอดนะครับ อ่ะชกซ้าย ชกขวา ชกสองมือ ซ้ายขวา เย็บซ้ายสองครั้ง เฮ้ย ชิบหาย โอเค ยกมือขึ้น โอเค ยกมือขึ้นครับ สองข้าง